ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย วันนี้อุ้มบุญ แชนแนล จะมากล่าวในเรื่อง ตื่นตีสามถึงตีห้าบ่อยๆ ไขปริศนาค้นพบความหมายลับสุดลึก ซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาไขความลับของการตื่นในช่วงตีสามถึงตีห้า ว่ามันมีความหมายอย่างไร เรา จะเห็นในช่วงเวลานี้เพื่อพัฒนาจิตวิญญาณของเราได้อย่างไร รับรองว่าได้ฟังแล้ว คุณจะไม่มองการตื่นกลางดึกแบบเดิมอีกต่อไป เพราะมันอาจเป็นสัญญาณเตือนหรือข้อความสำคัญ จากภายในจิตใจของคุณก็ได้ ใครที่ตื่นช่วงเวลานี้บ่อยๆ ลองมาฟังเรื่องนี้กันดู แล้วคุณอาจจะค้นพบคำตอบที่ตามหามานานก็ได้ ช่วงเวลาตีสามถึงตีห้า ในทางพระพุทธศาสนา ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การปฏิบัติภาวนา เพราะเป็นช่วงที่จิตใจสงบปราศจากสิ่งรบกวนภายนอก ทำให้สามารถเข้าถึงสมาธิได้ง่ายขึ้น พลังงานในช่วงเวลานี้มีความบริสุทธิ์และละเอียดอ่อน เหมาะแก่การเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือภาวนาเพื่อแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ในตำราแพทย์แผนจีนโบราณ ช่วงเวลานี้ยังเชื่อมโยงกับอวัยวะสำคัญในร่างกาย นั่นคือปอดและลำไส้ใหญ่ การตื่นขึ้นมาในช่วงเวลานี้อาจเป็นสัญญาณเตือนว่า ร่างกายเรากำลังฟื้นฟูและขับของเสีย หรืออาจเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความไม่สมดุลภายใน ที่เราควรใส่ใจดูแลสุขภาพให้มากขึ้น ทีนี้เรามาดูกันว่าการตื่นในช่วงตีสามถึงตีห้านั้น อาจมีความหมายอะไรซ่อนอยู่บ้าง อย่างแรกเลยอาจเป็นสัญญาณของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ จิตใต้สำนึกของคุณอาจกำลังพยายามบอกอะไรบางอย่าง บางทีคุณอาจกำลังก้าวเข้าสู่ขั้นตอนใหม่ของการเติบโตทางจิตวิญญาณ หรือคุณกำลังจะได้รับข้อความสำคัญจากจักรวาลลองสังเกตความคิดและความรู้สึกของคุณในช่วงเวลานี้ดู บางทีคุณอาจค้นพบคำตอบที่ตามหามานานก็ได้ อย่างที่สอง การตื่นช่วงนี้ อาจเป็นสัญญาณบอกถึงความจำในการ ล้างทั้งทางร่างกายและจิตใจ ร่างกายของคุณอาจกำลังขับสารพิษ หรือพยายามฟื้นฟูตัวเอง ส่วนจิตใจอาจกำลังปลดปล่อยอารมณ์ความคิดเชิงลบหรือบาดแผลในอดีต ที่ยังค้างคาลองใช้เวลานี้ทำสมาธิหรือเขียนบันทึก เพื่อปลดปล่อยความรู้สึกเหล่านี้ออกมา อย่างที่ 3 การตื่นช่วงตีสามถึงตีสี่ อาจเป็นข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพลังงานสูงสุดที่คุณเคารพนับถือ บางคนเชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถสื่อสารกับเทพเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ง่ายขึ้น ลองใช้ช่วงเวลานี้สวดมนต์ภาวนา หรือเชื่อมต่อกับพลังงานบวก เพื่อรับคำแนะนำ และการปกป้อง อย่างที่ 4 การตื่นในช่วงเวลานี้อาจเป็นเสียงเรียกร้องให้ลงมือทำ บางทีคุณอาจมีเป้าหมายหรือความฝันที่อยากทำให้สำเร็จ แต่ยังไม่ได้ลงมือทำสักที การตื่นขึ้นมาในช่วงเวลานี้อาจเป็นสัญญาณเตือน ให้คุณเริ่มต้นลงมือ และทำให้ความฝันของคุณเป็นจริง อย่างที่ 5 การตื่นช่วง เวลาตีสามถึงตีห้าอาจเป็นสัญญาณของความไม่สมดุล ในทางการแพทย์แผนจีนช่วงเวลานี้สัมพันธ์กับปอดและลำไส้ใหญ่ การตื่นขึ้นมาบ่อยๆในช่วงเวลานี้อาจบ่งบอกถึงปัญหาสุขภาพ เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจหรือระบบขับถ่าย ลองสังเกตอาการของตัวเองและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน การนอน และการใช้ชีวิตเพื่อดูแลสุขภาพให้สมดุลยิ่งขึ้น นอกจากความหมายต่างๆที่กล่าวมาแล้ว การตื่นในช่วงเวลาตีสามถึงตีห้ายังสามารถใช้ประโยชน์ได้อีกหลายอย่าง เช่น การฝึกสมาธิ การตั้งจิตอธิษฐาน การเขียนบันทึก หรือการวางแผนชีวิต เพราะเป็นช่วงเวลาที่จิตใจสงบ และปราศจากสิ่งรบกวน ให้เราสามารถคิดและตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หากคุณตื่นขึ้นมาในช่วงเวลานี้ อย่าเพิ่งหงุดหงิดหรือพยายามฝืนตัวเอง ให้นอนต่อ แต่ลองใช้เวลาเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ ทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์หรือผ่อนคลายจิตใจ เช่น อ่านหนังสือ ฟังเพลง หรือทำกิจกรรมที่ชอบ เพื่อให้จิตใจสงบและพร้อมรับวันใหม่ ในทางพระพุทธศาสนาการตื่นในช่วงเวลานี้ถือเป็นโอกาสอันดีที่จะเจริญสติฝึกการมีสมาธิรู้ตัวทั่วพร้อม โดยการสังเกตความคิด ความรู้สึก และสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัว โดยไม่ปรุงแต่งหรือตัดสินการฝึกสติในช่วงเวลานี้จะช่วยให้จิตสงบ และเข้าใจธรรมชาติของเรา ความเป็นจริงมากขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถใช้ช่วงเวลานี้เพื่อพัฒนาปัญญาโดยการศึกษาธรรมะหรือฟังธรรมะบรรยาย การเรียนรู้ธรรมะในช่วงเวลานี้ที่จิตใจสงบจะช่วยให้เข้าใจและซึมซับความรู้ได้อย่างลึกซึ้ง และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ การตื่นช่วงตีสามถึงตีห้า ยังเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การแผ่เมตตา ส่งความปรารถนาดีไปยังตนเองและผู้อื่น การแผ่เมตตาในช่วงเวลานี้จะช่วยให้จิตใจเบิกบาน และสร้างพลังงานบวกให้กับตัวเองและผู้อื่น อีกทั้งยังช่วยลดความเครียด ความวิตกกังวล และเพิ่มความสุขความสงบในชีวิตได้อีกด้วย ลองนึกภาพตามนะครับ ในขณะที่โลกยังหลับไหล คุณตื่นขึ้นมาด้วยจิตใจที่สงบและเบิกบาน พร้อมที่จะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพลังแห่งความเมตตาและสติปัญญา นั่นคือ พลังอันยิ่งใหญ่ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้นได้อย่างแน่นอน หากคุณตื่นขึ้นมา ในช่วงเวลาตีสามถึงตีห้า แล้วรู้สึกกระวนกระวายหรือวิตกกังวล ลองใช้เทคนิคการหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ เพื่อผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ นึกถึงสิ่งดีๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกสงบและมีความสุข เช่น ภาพธรรมชาติ เสียงเพลง หรือคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ การฝึกสติและการทำสมาธิก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้จิตใจสงบและกลับไปนอนหลับได้ง่ายขึ้น บางคนอาจพบว่าการตื่นในช่วงเวลานี้ทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าและง่วงนอนในตอนกลางวัน หากเป็นเช่นนั้นควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนอน ให้เหมาะสม เช่น เข้านอนเร็วขึ้น จัดห้องนอนให้เงียบสงบและมืดสนิท หลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอน และพยายามรักษาเวลาการนอนให้สม่ำเสมอ เพื่อให้ร่างกายและจิตใจได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ และตื่นขึ้นมาอย่างสดใสในเช้าวันใหม่ สิ่งสำคัญคือการเปิดใจรับฟังเสียงภายในของตัวเอง สังเกตความคิดความรู้สึกและอาการต่างๆที่เกิดขึ้น และเรียนรู้ที่จะใช้ช่วงเวลาแห่งความเงียบสงัดนี้ เพื่อเข้าใจและพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น การตื่นขึ้นมาในช่วงเวลาตีสามถึงตีห้านี้ อาจเป็นมากกว่าแค่การตื่นธรรมดา แต่มันอาจเป็นการเปิดประตูสู่โลกภายในที่คุณอาจไม่เคยรู้จักมาก่อน เช่น ช่วงเวลาที่คุณสามารถเชื่อมต่อกับสัญชาตญาณและ สัมผัสถึงพลังที่แท้จริงในตัวคน หลายคนอาจมองว่าการตื่นกลางดึกเป็นเรื่องน่ารำคาญ แต่หากเรามองในมุมมองใหม่ มันอาจเป็นของขวัญจากจักรวาล ที่มอบเวลาพิเศษให้กับเราเพื่อสำรวจและพัฒนาศักยภาพ ที่ซ่อนอยู่ภายใน ลองใช้เวลาช่วงนี้ทำความรู้จักกับตัวเองให้มากขึ้น ค้นหาความฝัน เป้าหมาย และคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตคุณ อาจค้นพบเส้นทางใหม่ที่นำไปสู่ความสุขและความสำเร็จ ที่แท้จริงก็ได้ ดังนั้นหากคุณตื่นขึ้นมาในช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5นี้อีกครั้ง อย่าเพิ่งรีบนอน หรือรีบร้อนที่จะกลับไปนอน แต่ลองใช้เวลาสักครู่ สงบใจและเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอด และเพื่อให้การตื่นของคุณในช่วงเวลานี้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ขอแนะนำเคล็ดลับง่ายๆดังนี้ 1. จะเตรียมสถานที่ เตรียมพื้นที่สงบๆไว้สำหรับนั่งสมาธิหรือทำกิจกรรมอื่นๆ เช่น มุมสงบในห้องนอนหรือห้องพระ 2. จัดเตรียม อุปกรณ์ และเตรียมสมุดบันทึกปากกาหรืออุปกรณ์อื่นๆที่จำเป็นสำหรับการเขียนบันทึกหรือจดความคิด 3. ฝึกสติเมื่อตื่นขึ้นมา ให้ฝึกการมีสติรู้ตัวทั่วพร้อม สังเกตความคิดความรู้สึก และสิ่งต่างๆรอบตัวโดยไม่ปรุงแต่ง 4. หายใจลึกๆ หากรู้สึกกระวนกระวายหรือวิตกกังวล ให้ฝึกหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ 5. ทำสมาธิ ใช้เวลาช่วงนี้ทำสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบและผ่อนคลาย 6. เขียนบันทึก จดบันทึกความคิดความฝันหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ 7. วางแผนใช้เวลาเป้าหมายหรือทบทวนสิ่งต่างๆ 8. อ่านหนังสือธรรมะ อ่านหนังสือธรรมะเพื่อพัฒนาปัญญาและจิตวิญญาณ 9. สวดมนต์ สวดมนต์หรือภาวนาเพื่อเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 10. แผ่เมตตา แผ่เมตตาให้กับตนเองและผู้อื่น 11. ขอบคุณ ขอบคุณสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา 12. ตั้งใจที่จะใช้เวลาช่วงนี้ให้เป็นประโยชน์ การตื่นในช่วงเวลาตี 3ถึงตี 5นี้อาจเป็นช่วงเวลาที่พิเศษ ที่เปิดโอกาสให้เราได้เชื่อมต่อกับตัวเองอย่างแท้จริง ลองเปิดใจและใช้เวลาช่วงนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต และจงจำไว้ว่า ทุกตื่นรู้คือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ สำหรับวันนี้ อุ้มบุญ แชนแนล ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้อุ้มบุญ แชนแนล ขอขอบคุณและสวัสดีครับ